สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ สิบเก้า นะครับวันนี้ผม Nattapon นะครับฝ่ายขายนะครับวันนี้ผมมาส่งมอบรถทั้ง สอง คันนะครับสองคันนี้นะครับโปรโมชั่นเดียวกันนะครับซื้อสดไฟแนนซ์นะผมให้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับรวมถึงเงินกลับบ้าน หมื่นห้าพัน บาท เบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดูในคลิปว่าผมแถมเป็นแบบไหนนะครับกระบะ liner กันสาดของแถมจัดเต็มนะครับใครสนใจได้รถรุ่นนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับตอนนี้นะครับก่อนสงกรานต์นะครับใครอยากได้รถป้ายแดงกลับบ้านนะครับใช้เงินออกรถนะครับดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับของแถมจัดเต็มตามคลิปนะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะแนะนำว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราไปชมรายละเอียดรถตัว บี ที ห้าสิบ Hi-Racer กันเลยนะครับไปเลยครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมจะส่งมอบคันนี้นะครับสองคันนะครับเป็นเจ้า บี ที ห้าสิบ นะครับรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส Hi-Racer นะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินกันบูนะครับสองคันนะครับสองสีวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ สิบเก้านะผมจะส่งมอบรถสองคันสองสีเดียวกันลูกค้าจังหวัดเดียวกันจะมารับรถนะครับอันนี้เป็นรถเจ้า บี ที ห้าสิบ ตัวยกสูงรุ่น S รุ่นยอดนิยมอันนี้เป็นสีน้ำเงินกันบูนะครับสีน้ำเงินจะคล้ายๆสีดำนะครับแต่โทนสีจะดูแบบว่าไม่ดำมากนะครับสีค่อนข้างสวยนะพออยู่ในที่สว่างแล้วจะดูเป็นเม็ดสีฟ้านะครับรถสวยมากนะคันนี้แถมเหมือนกันนะครับคันนี้โปรโมชั่นเดียวกันนะครับย้ำนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดไฟแนนซ์นะครับผมให้ประกันภัยชั้นหนึ่งรวมถึงเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบาะหนังด้วยนะครับกระบะ liner ของแถมจัดเต็มนะกันสาดแท้นะครับทุกอย่างขัดเคลือบสีกันสนิมนะครับผมพามาพามาตรวจรถก่อนส่งมอบนะครับทั้งสองคันนะว่าเอ่อเหมือนกันหรือเปล่าแตกต่างกันที่ฟิล์มถ้าบางเอ่ออีกคันนึงก็เป็นฟิล์มสี่สิบอีกคันนึงเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานหน้านะครับสี่สิบ นี่ครับผมพามาดูตัวรอบๆรถนะครับนี่สีน้ำเงินกันบูนะครับสวยมากครับคันนี้รุ่นนี้นะครับค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากเป็นรถที่ยกสูงนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับระบบ safety จัดเต็มนะครับคันนี้ นะครับมีตัวระบบเตือนด้านข้างนะครับเป็นตัว blind spot นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ อาร์ ซี ที เอ มีครบหมดแล้วนะครับระบบ safety ตัว traction control ก็มีหมดแล้วตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมดสี่จุดพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะครับดูนะครับผมพามาดูของแถมข้างในรถนะครับ นี่ครับ อันนี้เบาะหนังนะผม บุแผงข้างให้ด้วยนะอย่างสวยนะคันนี้ ดูครับ สวยมากครับ รถนะครับหน้าจอนะครับเอ่อออปชันคุ้มนะครับ ตัวหน้าจอนี่จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพตัว Apple CarPlay ของรุ่นนี้ให้ดูนะครับ ระบบ Multifunction ครบหมดแล้วนะครับ Bluetooth นะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ ตัว Traction Control นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้แล้วนะครับ ดูครับ เบาะหนังที่แถมให้ได้เงินกลับบ้านอีก หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ครับสีน้ำเงินกันบูนะครับ สวยมากนะครับ สีน้ำเงินพอแต่งออกมาแล้วนะครับ ครับเบาะหลังนะครับ เบาะหลังจะเป็นคาร์ซีทด้วยนะครับ ตัวนี้จะรองรับตัวคาร์ซีทนะครับ เบาะพับได้นะครับ ดูในคลิปอื่นๆได้เลยนะครับ นี่ครับ มีแอร์หลังรวมถึงตัว ยู เอส บี ด้วยนะครับ นี่ครับ มีช่องใส่ของด้วยครับ เบาะหนังผมทำให้อย่างดีนะครับ ดูครับ บุแผงข้างนะครับ ตัวมีที่เก็บของให้ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ นี่ครับ กันสาดแท้นะครับ รถสวยมากนะครับ สองคันนี้ สองคันนี้แต่งเหมือนกันนะครับ ลูกค้าจังหวัดเดียวกันนะครับ ของแถมเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ พอสีน้ำเงินแต่งมาแล้วค่อนข้างสวยนะครับ ลูกค้าคันนี้ ดูครับ ผมส่งมอบวันนี้คันนี้สองคันนะครับ ดูครับ แต่งเหมือนกันทุกอย่างนะครับ รถสวยมากครับ ครับ ป้ายทะเบียนนะครับ นี่ครับ ผมแถมตัวกันสาดให้เหมือนกันนะครับ สีน้ำเงินกันบูเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ส่งมอบวันเดียวกันครับ สีเดียวกันจังหวัดเดียวกันนะครับ ลูกค้า ครับผมแถมเบาะหนังเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ลูกค้าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะในช่องนี้ผมให้ลูกค้า วี ไอ พี ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ มัลติฟังชันครบหมดแล้วนะครับ สองรุ่นนี้ เดี๋ยวจะมีคันหนึ่งผมขับไปส่งนะครับ ดูครับ รถตัว High Racer นะครับ ยกสูงนะครับ สวยมากนะครับ รถดูครับ แต่งออกมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดูแล้วสวยเลยครับ รุ่นนี้ ระบบ safety คุ้มแล้วนะครับ ผมพาดูล้อแม็ก ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ บันไดข้างกันชนท้ายมีให้อยู่แล้วนะ ตัวยกสูง High Racer นะครับ ตัวนี้จะได้แหนบเหนือเพลานะครับ ผมพาก้มดูนะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับ แหนบเหนือเพลานะครับคันนี้ รุ่น High Racer ยกสูงนะครับ เวลาลุยอุปสรรคได้ทุกอย่างนะครับ ยังไง ใครสนใจนะครับ อยากได้รถสีน้ำเงินกันบูหรือสีดำนะครับ ตอนนี้เหลือสีน้ำเงินกันบูกับสีดำนะครับ รีบจองนะครับ ก่อนรถจะหมดก่อนสงกรานต์นะครับ ใครอยากได้รถป้ายแดงก่อนสงกรานต์นะครับ ทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไงวันนี้ผมฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ผมขอส่งมอบรถก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ชมครับ